สวัสดีครับเพิ่งมาถึงหนองครับ วันนี้จะพามาใส่ เบ็ด เหยื่อปลาหมอ กับเหยื่อเขียดครับ อย่างละครึ่ง อย่างไหนมันจะกินดีกว่ากัน เหยื่อปลาหมอครับ เหยื่อปลาหมอ นี่กระสอบเขียดครับ เขียดคือปักไว้แล้วครับเบ็ด เหลือปลาหมอ นี่ครับหนองครับ รอชมครับคืนนี้ ปลาหมอกับเขียดอันไหนมันจะแจ๋วกว่ากัน โอเคครับ นี่ครับปลาหมอครับ ปลาหมอ ผมไม่ใส่ลึกครับ ใส่ตื้นๆ อึ๊บ แล้วกลางคืนมันขึ้นมากินเองครับถ้ามีปลา อันนี้เหยื่อเขียดครับนี่ อันนี้คือเขียด ปักไว้ก่อนแล้ว ไอ้เขียดครับ เขียดใส่ไปทางนู้น ปลาหมอผมจะใส่ไปฝั่งทางนู้นครับ ได้มาถึงหนองตอนเช้าแล้วครับเพื่อนๆ แต่คิดว่า ปลาก็คงไม่กินเท่าไหร่ เพราะอะไรเหรอ เมื่อวานช่วง ปักเบ็ด ก็มีคนเอาตะข่ายมาไล่ มาไล่ไป ตามเบ็ดอะตามเบ็ดที่ปักไว้ไล่ยาว ปลาก็คงระแวงแล้วทีนี้ คงจะไม่เท่าไหร่ คิดว่านะ ถ้าเป็นหน้าร้อน มันก็คงขึ้นกินอยู่แต่นี่มันอากาศเย็น คงไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ หลังสุดท้ายแล้วเหยื่อเขียด ได้หนึ่งตัวอยู่ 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 โอ้ย ถ้าคนไม่มากวนมันก็จะได้อยู่เหยื่อเขียดนี่ คนมากวนตั้งแต่หัว หัวค่ำเนาะ เหลือ ฝั่งทางนู้นเหยื่อปลา ครับ สว่างแล้วครับสว่างแล้วเหยื่อปลา ใกล้จะหมดแล้ว โอ้หลังนั่นเป็นเหยื่อปลา อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้อยู่เว้ย ไอ้ยาปลาครับ อีกตัว คนไม่มากวนไข่หัวค่ำ ได้ปลานะเนี่ย โอ้กินลึก ต้องกัดแล้วตัวนี้